ใครที่อยากจะเปลี่ยนสมาร์ทโฟนใหม่คุณสุทธิวัฒน์นี่ล่ำๆอยากจะได้ใหม่อยู่ใช่ไหม
ครับ
นี่มีมาแนะนำนะคะคุณผู้ชมครับเพราะว่าเรื่องเทคโนโลยีเนี่ยวันนี้มันมีความก้าวหน้าไปเยอะนะโดยเฉพาะเรื่องของสมาร์ทโฟนนะคะวันนี้มีข้อมูลของสมาร์ทโฟนรุ่นล่าสุดจากค่าย
ครับ
Samsung มาฝากกันนะคะก็คือรุ่น Galaxy Z Fold2 นะคะจะมีฟีเจอร์อะไรที่น่าสนใจบ้างติดตามจากรายงานได้เลยค่ะ
เมื่อวันที่ 1 กันยายนที่ผ่านมา Samsung ได้เปิดตัว Galaxy Z Fold2 5G สมาร์ทโฟนจอพับเจเนอเรชันที่ 2 ของ Samsung ทีมงานสำนักข่าวไทยได้ทดสอบการทำงานของ Fold 2 ก็ต้องถือว่าเป็นพัฒนาการอีกขั้นหนึ่งครับ ที่รวมเอาสมาร์ทโฟนและก็แท็บเล็ตไว้ในเครื่องเดียวกัน Galaxy Z Fold 2 ปรับปรุงหน่วยประมวลผลมาใช้ Snapdragon 865 Plus แบตเตอรี่ 4,500 มิลลิแอมป์แรม 12 กิก รอม 256 กิก พับจอแล้วเราจะได้ขนาดจับที่ถนัดมือครับ ด้วยจอด้านนอกที่เป็น Super AMOLED ขนาด 6.2 นิ้ว พอเรากางออกก็เหมือนเป็นแท็บเล็ตเลย ขนาดหน้าจอคือ 7.6 นิ้ว ซึ่งหน้าจอด้านในจะเป็นวัสดุ Gorilla Glass 7 ซึ่งแข็งแรงกว่าเดิม 2 เท่า และก็ยังใช้วัสดุ Ultra Thin Glass ทำให้หน้าจอที่กางออกมาเรียบไม่มีรอยต่อ และด้วยความสามารถในการรองรับค่า refresh rate 120 Hz ก็ให้ภาพที่smooth สวยและก็สบายตาครับ ที่ขอบเครื่องเป็นโลหะทำให้มั่นใจได้เรื่องความแข็งแรง และเมื่อเราพับจอก็จะมี sweeper fiber หรือเป็นแปรงปัดฝุ่นคอยทำความสะอาดให้ด้วย ในแง่ของการเรียกใช้งานแอปพลิเคชัน Galaxy Z Fold 2 ออกแบบมาให้สามารถใช้งานได้พร้อมกันมากที่สุด 3 แอปพลิเคชันในหน้าจอหลัก โดยสามารถแชร์เนื้อหาระหว่างกันได้ สลับตำแหน่งการแสดงผลการใช้งานของแอปพลิเคชันได้ ด้วยการใช้นิ้วลากเท่านั้นครับ เรื่องการถ่ายภาพ Fold 2 สามารถถ่ายได้ทั้งเวลาพับจอหรือว่ากางจอออก ด้วยคุณสมบัติ Dual Preview ทำให้เห็นการแสดงผลได้จากทุกทางครับ กล้องหน้า 10 ล้านพิกเซล กล้องหลังความละเอียด 12 ล้านพิกเซล มีทั้งเลนส์ wide Ultra Wide Telephoto มีมุมองศาการรับภาพที่กว้างมากนะครับ เมื่อเรากางเครื่องออกมาถ่ายรูปจากกล้องหลัง เราจะสามารถเห็นผลลัพธ์จากจอด้านหน้าได้ เพิ่มความสะดวกสบายมากขึ้น และในโหมดการถ่ายวิดีโอ Galaxy Z Fold 2 ก็มีโหมด Auto Framing ที่คอยจับความเคลื่อนไหว ปรับมุมมองให้เราโดยอัตโนมัติ รับรองว่าถ่ายคลิปแล้วไม่มีตกเฟรมแน่นอนครับ ในประเทศไทยจะมีการนำ Galaxy Z Fold 2 มาขาย 2 เฉดสีด้วยกันคือ Mystic Bronze และก็ Mystic Black เริ่มเปิดจองพร้อมกับรับสิทธิพิเศษตั้งแต่วันนี้จนถึง 13 กันยายนนี้นะครับ สามารถติดตามรายละเอียดได้ที่ www.samsung.com/th ครับ